ยอดเพชรดีใจบักคักพี่น้องผ่านเกณฑ์ทางยูทูบอนุมัติการสร้างรายได้มาตั้งแต่เดือน 9 ปีที่แล้วนะครับผมยอดเพชรก็เฮ็ดยูทูบมาเดือน 10 11 12 นะครับแล้วก็ได้รับเงินก้อนแรกเลยพี่น้อง รับเงินก้อนแรกก้อนนั้นนะครับเดือนมกรานะพี่น้องก็คือ ได้ประมาณ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับแล้วก็สวัสดีครับช่องยอดเพชร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้พี่น้องยอดเพชรก็สิมาเว้าประสบการณ์การเฮ็ด YouTube มานะครับว่าเดือนแรกนะครับเงินก้อนแรกนะครับยอดเพชรได้เงินจักบาทนะครับพี่น้องต้องรอรับชมรับฟังนะครับผมพี่น้อง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับยอดเพชรขออนุญาตเท้าความไปประมาณเดือน 9 ปีที่แล้วนะครับยอดเพชรสามารถเปิดสร้างรายได้ของ YouTube นะครับตั้งแต่เดือน 9 มานะพี่น้อง แล้วก็ทาง YouTube นะพี่น้องเขาจะส่งเอกสารตัวนี้มาให้นะครับ นี่ครับ ทาง YouTube เขาจะส่งเอกสารตัวนี้มาให้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องอันเป็นเอกสาร Google AdSense นะพี่น้องก็คือเป็นเอกสารที่แบบว่ายืนยันว่าช่องของเรานะครับได้ผ่านเกณฑ์การยอมรับของทาง YouTube แล้วนะพี่น้องนี่แหละครับก็คือเกณฑ์ของเขาก็คือว่าต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วก็ยอดผู้ชมพี่น้องครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเฮ็ดมาโดนเติบพี่น้องเทื่อสิได้เอกสารตัวนี้มานะครับผม นี่แหละครับพี่น้องแต่ว่ายอดเพชรจะทันได้บอกนะครับว่าได้เงินก้อนแรกจักบาทนะครับสำหรับยอดเพชรแล้วนะครับพี่น้องเงินก้อนนั้นนะครับบ่น้อยแล้วก็บ่หลายนะครับพี่น้อง เป็นเงินที่ยอดเพชรภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับผม แต่พี่น้องต้องรอรับฟังนะว่าได้จักบาทนะครับผม ยอดเพชรก็จะมาเว้าอุปกรณ์ในการเฮ็ดคลิปของช่องยอดเพชร ชาแนล ก่อนนะครับพี่น้องนี่ก็คืออุปกรณ์ชิ้นแรกพี่น้อง ชิ้นแรกเลยพี่น้องที่ยอดเพชรเฮ็ดช่องมานะครับเป็นขาตั้งกล้องโทรศัพท์พี่น้องนี่ครับเราก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปในนี้พี่น้องนี่ครับแล้วก็จะมีโทรศัพท์ตัวนี้พี่น้องที่เฮ็ด YouTube มาพี่น้องนี่ ใส่จนแตกพี่น้องใช้งานมันคักหลายเสียบโทรศัพท์เข้าไปในนี้พี่น้องแล้วก็ยอดเพชรก็ย่างถ่ายหรือว่าตั้งถ่ายนะครับเฮ็ด YouTube มานะพี่น้อง กล้องตัวนี้ยอดเพชรบ่ได้ซื้อเองนะพี่น้องหมู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้อานิสงส์จากหมู่นะครับหมู่ที่พักนำกันนะครับ เขาซื้อมาในราคา700บาทพี่น้อง นี่นะครับแล้วก็เขาก็มาขายต่อให้ยอดเพชรนะครับในราคา200บาทนะครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับคืออุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็จะมี ชิ้นที่2พี่น้องอันนี้คือเงินเก็บของยอดเพชรเองนะครับนี่ครับ นี่ฮะเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ไม้กันสั่นพี่น้องเนี่ยใช้ดีดีพี่น้องเราก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปในนี้พี่น้องมันสามารถยืดหดได้พี่น้อง ใส่โทรศัพท์เข้าไปในนี้พี่น้องแล้วยอดเพชรก็ย่างถ่ายจั่งซี้ล่ะครับเดินถ่ายไปนะครับมันก็สิมีปุ่มปรับโน่นนี่นั่นพี่น้องภาพขยายภาพนิ่งภาพเอียงซ้ายเอียงขวาพี่น้องได้หมดเลยภาพนี่นิ่งมากๆพี่น้องเวลาเรากระโดดหรือว่าเวลาเราแล่นเวลาเราขยับแขนจั่งซี้พี่น้องภาพนิ่งครับบ่สั่นบ่เคลื่อนไหวอิหยังเลยครับภาพนิ่งมากๆพี่น้องใช้ดีดีครับรุ่นนี้ นี่แหละครับพี่น้อง ยอดเพชรก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับเฮ็ดคลิปมานะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งพี่น้องคือ GoPro พี่น้อง GoPro Hero 7 พี่น้องอันนั้นก็เก็บเงินซื้อมาพี่น้องเป็นเงิน ที่ทางยอดเพชรได้มาจากทางยูทูบนะพี่น้องบางส่วนยอดเพชรก็เอาไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับมาพัฒนาช่องมาเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่แหละครับ คลิปแรกพี่น้องเว้าถึงคลิปแรกนะครับที่ยอดเพชรที่เฮ็ดให้ยอดเพชรช่องยอดเพชร Channel เนี่ยผ่านเกณฑ์นะครับก็คือมีมื้อหนึ่งพี่น้องยอดเพชรก็ลองผิดลองถูกเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องบ่คิดว่ามันสร้างรายได้ได้เนาะแต่กี้ก็คือเราก็ไปถ่ายนำบ้านนี่ก็กลับบ้านยอดเพชรก็ถ่ายลงนะครับถ่ายกิจกรรมการเล่นปีใหม่แหน่ถ่ายพ่อถ่ายแม่ลงแหน่นะครับเพราะว่าเราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำพี่น้องเราบ่คิดว่ามันจะสร้างรายได้ได้นะครับแต่ว่า มีมื้อหนึ่งพี่น้อง เราเข้าไปเห็นยูทูบนะครับหลายๆคนหลายๆยูทูบเบอร์นะครับเขาออกมาเว้าว่าเฮ้ยได้เงินเด้อเฮ็ดยูทูบจั่งซั้นจั่งซี้ได้เงินนะครับแล้วยอดเพชรก็ศึกษามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีมื้อหนึ่งพี่น้องยอดเพชรได้ไปถ่ายคลิปของหมอลำนะครับเพราะว่ายอดเพชรน่ะเป็นคนที่มักเบิ่งหมอลำอยู่แล้วนะครับชื่นชอบหมอลำนะครับคณะหนึ่งนะครับ ยอดเพชรไปเฮ็ดถ่ายคณะหนึ่งคณะแรกเลยพี่น้องยอดเพชรไปถ่ายมา เป็นคณะแรกเลยที่เฮ็ดให้ยอดเพชรนะครับผ่านเกณฑ์ของทางยูทูบนะครับก็คือ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง นั่นแหละครับคือคลิปแรกที่เฮ็ดให้ ช่องยอดเพชรผ่านเกณฑ์ของทางยูทูบนะครับก็คือ ไปถ่ายมื้อนั้นล่ะพี่น้องก็ถ่ายลงเล่นๆพี่น้องถ่ายลงไว้ซื่อๆครับ บัดทีนี้พอ ตื่นเช้ามาพี่น้องมื้อเดียวพี่น้องไปเบิ่งกลับไปเบิ่งคลิปตัวนั้นน่ะพี่น้อง ยอดคนเบิ่งพี่น้องเอ๊ยขึ้นมา30,000 40,000พี่น้อง แต่ละคลิปนะครับขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยพี่น้อง ยอดเพชรดีใจบักคักพี่น้องผ่านเกณฑ์ทางยูทูบ อนุมัติการสร้างรายได้มาตั้งแต่เดือน9ปีที่แล้วนะครับผมยอดเพชรก็เฮ็ดยูทูบมาเดือน10 11 12นะครับแล้วก็ได้รับเงินก้อนแรกเลยพี่น้อง รับเงินก้อนแรกก้อนนั้นนะครับเดือนมกรานะพี่น้องก็คือ ได้ประมาณ600ดอลลาร์สหรัฐพี่น้อง ก้อนแรกเลยนะครับผมพี่น้อง600ดอลลาร์สหรัฐนั่นพี่น้องเราก็เอาเงินไทยคูณพี่น้องเงินไทยก็คือ เอาเงินไทย30นะครับ30บาทเนี่ยเงินไทยนะครับคูณ600ดอลลาร์นะพี่น้องคูณ600เข้าไปนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ18,000พี่น้องยอดเพชรได้เดือนแรกก้อนแรก18,000บาทพี่น้อง ดีใจพี่น้องดีใจแรงแรงตอนนั้นครับได้เงินก้อนแรกมาใช้นะครับเป็นเงินที่แบบว่าเราภาคภูมิใจมากๆพี่น้องในการเฮ็ดยูทูบมาเป็นเงินที่แบบว่า คือดีใจอะตื้นตันบักคักพี่น้องแบบว่าเว้าบ่ออกเลยเป็นเงินที่เราแบบว่า เฮ้ยบ่คิดว่ามันสิได้เงินอีหลีจั่งซี้นะพี่น้องเป็นหยังเฮ็ดยูทูบเราก็เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยเราก็บ่คิดว่าสิได้เงินเนาะพี่น้องเราก็เฮ็ดมาเพราะว่าใจเรารักพี่น้องใจเรารักในการเฮ็ดยูทูบพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเราก็ลองผิดลองถูกเฮ็ดยูทูบมาเรื่อยๆนะพี่น้องจนมาพ้อคลิปเฮ็ดหมอลำนี่ล่ะพี่น้องยอดเพชรก็ได้ถ่ายคลิปหมอลำนะครับลงมาเรื่อยๆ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 นะครับ ลงมาจนมา ยุคนี้พี่น้องยุค เชื้อโรคโคโรนานี่ล่ะโควิด-19นี่พี่น้องมา ยอดเพชรก็ เกิดวิกฤตขึ้นพี่น้องก็คือ บ่สามารถที่จะถ่ายคลิปหมอลำได้เพราะว่ารัฐบาลสั่งห้ามนะครับหมอลำก็บ่มีเล่นพี่น้องห้ามชุมนุมกันเกินเท่านั้นเท่านี้อิหยังซี้เขาก็ห้ามเนาะพี่น้องปิด ทั้งหมดเลยครับยอดเพชรก็บ่ได้ถ่ายอิหยังต่อไปนี้นะครับยอดเพชรก็สิได้ถ่ายชีวิตประจำวัน ถ่ายคลิปการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือว่าไปไสไปเที่ยวไสยอดเพชรก็สิถ่ายลงนะพี่น้องก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามช่องยอดเพชรนะครับให้กำลังใจยอดเพชรแหน่เด้อพี่น้องถ้าหมอลำนะครับกลับมาเล่นอีกนะครับยอดเพชรก็บ่ถิ้มครับยอดเพชรก็ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมรับฟังคือเก่าพี่น้อง นี่แหละครับคือเงินก้อนแรกของทางช่องยอดเพชร ชาแนลนะครับได้มา พี่น้องก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนี่แหละครับเดือนแรกได้18,000พี่น้องยอดเพชรก็เอาไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้แหละครับอุปกรณ์การทำคลิปพี่น้องมา เฮ็ดพัฒนาช่องมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องถ่ายภาพพี่น้อง ก็สิได้เห็นนะครับการถ่ายคลิปต่างๆนะครับภาพสิใสแจ๋วอะครับนะครับถ่ายดีนะครับบ่สั่นบ่หยังนะครับก็เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ตัวนี้แหละครับเข้ามาช่วยในการถ่ายคลิปพี่น้องนี่แหละครับ ก็ถ่ายมาเรื่อยๆพี่น้องบัดทีนี้เดือนที่2นะครับรายได้ก็เริ่มจะ ลดลงนะพี่น้องเดือนที่2ยอดเพชรก็ได้หลักประมาณ 9,000 บาท 9,000 บาทนะครับได้300 ดอลลาร์สหรัฐนะพี่น้องก็เอา30คูณก็สิได้อยู่ประมาณ 9,000 พี่น้อง บัดทีนี้เดือนถัดมาอีกพี่น้องเดือนถัดมารายได้ลดลงเพราะว่าเรามีงานประจำพี่น้องเราบ่มีเวลาไปถ่ายนะครับผม เราก็มีงานประจำเฮ็ดแม่นบ่พี่น้องเราก็ หยุดเสาร์อาทิตย์เรายังได้ถ่ายพี่น้องเราก็ถ่ายมาก็ลดลงมาเรื่อยๆพี่น้อง 9,000 แล้วก็ 7,000 8,000 ลงมาเรื่อยๆนะครับจนเท่าซุมื้อนี้พี่น้องเดือนนี้แหละพี่น้อง เงินยูทูบได้แค่ 3,000 บาทนะครับพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ถ่ายหมอลำลงเลยเพราะว่าแฟนคลับช่องเราส่วนมากจะเป็นหมอลำพี่น้อง ยอดเพชรก็ บ่ได้ถ่ายหมอลำลงเลยพี่น้องก็เลยถ่ายแต่แบบว่าชีวิตประจำวันของยอดเพชรเองนะพี่น้อง ถ่ายลงมาก็ บ่ประสบความสำเร็จพี่น้องก็แต่ว่าเราก็ใจรักพี่น้องเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่มีคนเบิ่งอิหยังซี้เราก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮ็ดถ่ายไปเรื่อยๆนะเพราะว่าใจเรารักพี่น้อง ถ่ายมาเรื่อยๆพี่น้องก็มีรายได้อยู่ 3,000 บาทมาเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ก็คือรายได้หดพี่น้องแต่ว่า ก็เป็นเงินที่ยอดเพชรภาคภูมิใจนะครับ 3,000 บาทนี่บ่แม่นว่าเราสิได้มาง่ายๆพี่น้องเราเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดมาเรามีความสุขพี่น้อง เราเฮ็ดมีความสุข อันนี้คือเป็นผลพลอยได้พี่น้อง ผลตอบแทนนะครับ เงินนี่คือผลตอบแทน ความสุขของเราก็คือเฮ็ดคลิปพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังพี่น้อง นี่แหละครับคือความภาคภูมิใจของยอดเพชรนะครับที่เฮ็ดมาพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็ลองผิดลองถูกมานะพี่น้อง คือตอนเฮ็ดยูทูบมาใหม่ๆพี่น้อง คนติดตามบ่มีเลยพี่น้อง บ่มีเลยก็มีแต่โทรไปบอกให้พ่อแม่ติดตามพี่น้อง น้องนะครับญาติพี่น้อง น้องสะใภ้พี่น้อง ติดตามหมู่พวก <laughs> ติดตามเรานะพี่น้อง เราก็เฮ็ดคลิปมา มีกำลังใจเฮ็ดคลิปพี่น้อง คนเบิ่งแต่กี้พี่น้อง คนเบิ่ง10คน20คน โอ๊ยดีใจบักคักพี่น้องตอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่ดีใจแรงครับ เพราะว่า คือแบบว่าเราเฮ็ดคลิปลงไปนะเราบ่คิดว่าจะมีคนเข้ามาเบิ่งพี่น้อง พอมีคนมาเบิ่งแล้วเนี่ย10คน20คนนี่เราดีใจบักคักพี่น้อง โอ๊ยพี่น้องดีใจแรงแรงนะครับ ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเนาะครับถ่ายทุกอย่างทุกแนวพี่น้องกลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับยอดเพชรถ่ายมาทุกอย่างนะครับจนมาพ้อคลิปหมอลำนี่พี่น้อง ก็มาประสบความสำเร็จของคลิปหมอลำนี่พี่น้อง ยอดเพชรถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้องเพราะว่ามันสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับนี่ก็คือความสำเร็จของเรานะครับความสำเร็จของช่องเรานะครับ นี่แหละครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับช่องยอดเพชร ชาแนล นะครับยอดเพชรก็จะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนะครับถึงตอนนี้นะครับบ่มีหมอลำถ่ายนะครับยอดเพชรก็จะถ่ายคลิปทั่วไปพี่น้องไปเที่ยวไสหรือว่าถ่ายคลิป ของยอดเพชรเองนะครับถึงจะบ่ประสบความสำเร็จแต่ว่ามันเป็นคือความสุขของเราอะพี่น้องเราก็สิถ่ายลงไปเรื่อยๆถ่ายลงไปเรื่อยๆเนี่ยครับจนกว่าเราจะเฒ่าพี่น้อง เพราะว่าการเฮ็ดยูทูบนี่พี่น้อง เป็น งานที่อิสระพี่น้องแล้วก็เป็นงานที่ ผมว่าเป็นงานที่มั่นคงเลยพี่น้องในยุคเนี้ยยุคเชื้อโรคนี่พี่น้องเพราะว่า คือสมมุติว่าเราตกงานหรือว่าบริษัทปิดกิจการหรือว่าบริษัทปิดให้เราหยุดในช่วงของเชื้อโรคระบาดเนี่ยรัฐบาลบ่ให้ ก็คือเคอร์ฟิว24ชั่วโมงนี่เราบ่สามารถมีรายได้เลยเดะพี่น้องเราก็เฮ็ดยูทูบนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดยูทูบลงไปนี่พี่น้องเราก็ถือว่าเรามีงานแม่นบ่พี่น้องเราก็เฮ็ดคลิปลงไปคุมื้อคุมื้อคุมื้อนี่ครับ เราก็ได้เงินจากยูทูบนี่ล่ะครับเป็นเงินเดือนเป็นเงินกินนะพี่น้องในช่วงวิกฤตโควิดหรือว่าบริษัทเราปิดตัวพี่น้องนี่ล่ะครับ คือข้อดีของการเฮ็ดยูทูบหรือว่าการเป็นยูทูบเบอร์นะครับนี่ล่ะครับ ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ นี่ล่ะครับคือประสบการณ์การเฮ็ดยูทูบมาของช่องยอดเพชร ชาแนล นะครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับ อย่าถิ้มช่องยอดเพชรนะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงนะครับ ติดตามช่องยอดเพชร ชาแนล นะครับ ยอดเพชรก็สิขยันเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้องคอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้ยอดเพชรเฮ็ดคลิปแนวใดแนวใดนะครับ ยอดเพชรจะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้อง ถึงแม้ว่ายอดเพชรจะบ่ค่อยได้ถ่ายตัวเองลงคลิปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พี่น้อง ช่วงวิกฤตโควิด แล้วก็บ่มีหมอลำให้ยอดเพชรถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ยอดเพชรก็สิถ่ายจั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตของตัวเองนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม พี่น้องก็จะเสียงดังแหน่เด้อครับ เพราะว่าเครื่องบินผ่านพี่น้อง <laughs> นี่ครับ สิให้เบิ่ง ก็สิมีเสียงดังแหน่ เพราะว่าเขาก่อสร้างพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ คุยกับพี่น้อง นี่ตากสาดพี่น้อง สาดนั่งกินข้าว นี่แหละครับ คุยกับพี่น้องก็สินั่งอยู่ระเบียงนะครับ ก็สิลมเย็นเย็นพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องยอดเพชร ชาแนล นะครับ ยอดเพชรก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ